ผมไม่อยากไปเปรียบเทียบกับเขา อย่าเอาผมไปเปรียบเทียบเลยนะครับ โอ้โห ล่าสุดราสมุส ฮอยลุนด์ครับ ยืนยันนะ ไม่กังวลกับค่าตัว 72 ล้านปอนด์ที่แมนยูควักเพื่อคว้าตัวเข้ามาร่วมทีม แต่ตอนนี้ไม่อยากถูกเอาไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ของแมนซิตี้นะครับ ฮอยลุนด์จะได้เจอกับฮาแลนด์เลยนะครับในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันอาทิตย์นี้ ซึ่งจะเป็นการดวลกันระหว่าง 2 หัวหอกจากสแกนดิเนเวียนะ ยังไงก็ตามครับฮอยลุนด์อายุน้อยกว่าฮาแลนด์เกือบๆ 3 ปี และเพิ่งมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลแรกทำให้ทางเจ้าตัวไม่อยากถูกเอาไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในเวลานี้นะครับ มาฟังสิ่งที่ฮอยลุนด์ได้พูดนะครับบอกว่า ผมไม่อยากเปรียบเทียบกับเขาหรอก เขาสุดยอดมากและน่าจะเป็นหัวหอกที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้ เราเก็บเรื่องนั้นไปก่อนได้เลย แต่ผมหวังว่าผมจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ดูว่าผมจะทำได้ขนาดไหน เมื่อถูกถามว่าความทรงจำในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เขาชอบมากที่สุดคืออะไร ทางฮอยลุนด์ที่เป็นแฟนบอลตัวยงของแมนยูมาตั้งแต่เด็กตอบว่า โอ้ ต้องลูกจักรยานอากาศของเวย์น รูนี่สิ ทุกคนจำลูกยิงนั้นได้ใช่ไหมล่ะ ผมตั้งตารอเกมนี้นะ เป็นเรื่องพิเศษเสมอเมื่อลงสนามเจอกับทีมคู่ปรับ และถ้าเราชนะได้เราก็จะขยับเข้าใกล้หาหัวตาราง นั้นจะเป็นเรื่องที่ดีเลย ทางด้านของฮอยลุนด์เองก็ไม่ได้เป็นกังวลเกี่ยวกับความกดดันนะครับที่แมนยูทุ่มเงินถึง 72 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับฮอยลุนด์บอกว่า ผมรู้มูลค่าตัวเองดี ผมรู้ว่าผมต้องโชว์ฟอร์มทุกวัน เพราะผมเล่นให้กับแมนยูท้ายที่สุดแล้วผมเพิ่งอายุจะ 20 และผมยังไม่สุดแค่นี้หรอก ผมยังพัฒนาได้อีกเยอะ และผมก็ค่อยๆก้าวสู่จุดนั้นอย่างช้าๆ ผมตระหนักว่าผมออกสตาร์ทฤดูกาลได้โอเคนะ ตอนนี้ผมต้องสานต่อ และการทำประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะตามมาเอง ผมมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอ และผมอยากจะพัฒนาขึ้นทุกวัน นั่นคือเหตุผลที่ผมมาอยู่ตรงนี้ หวังว่าผมจะสานต่อผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้คือสิ่งที่ราสมุส ฮอยลุนด์ได้สัมภาษณ์นะครับ ไม่อยากเอาตัวเองไปเทียบกับฮาแลนด์ ไม่อยากจะกดดันตัวเองเรื่องค่าตัว 72 ล้านปอนด์ เขาจะบอกว่าเขารู้คุณภาพของตัวเองดีว่าทำได้ขนาดไหนในตอนนี้นะครับระดับของเขาทุกคนเลยก็มีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ราสมุส ฮอยลุนด์ได้ให้สัมภาษณ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม